สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ ฝนตกหนักแบบนี้เรามาปลูกผักเป็ดญี่ปุ่นกันเถอะค่ะ เพราะว่าผักเป็ดญี่ปุ่นชอบฤดูฝนและชอบฝนมากเลยนะคะ มาเตรียมกระถางเตรียมดินก่อนนะคะ ใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถางเพื่อป้องกันดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำแล้วก็ใส่ดินปรุงปลูกลงไป ดินปรุงปลูกนะคะ ดินร่วนหนึ่งส่วน แกลบหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วน ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้นะคะ ผักเป็ดญี่ปุ่นปลูกด้วยการปักชำนะคะ ก็ปักชำลงไปเลยค่ะ ผักเป็ดญี่ปุ่นนี้นะคะ จะทำอาหารได้หลายเมนูรสชาติดีมากเลยนะคะ โดยเฉพาะจิ้มน้ำพริกเนี่ย เอามาลวกจิ้มน้ำพริกหรือนึ่งจิ้มน้ำพริกเนี่ย รสชาติดีมากเลยนะคะ ซึ่งซึ่งก็แปลกใจนะคะว่าทำไม คนไม่ค่อยนิยมกินกันเป็นผักที่มีรสชาติอร่อย กินได้คล้ายๆผักสลัดนะคะ นำไปทำผักสลัดก็ได้ นำไปแกงจืดแกงส้ม ผัดน้ำมันหอย ทำได้หมดเลยนะคะ ประดับ ในอาหารเมนูต่างๆ อาหารคาวอาหารหวานได้หมด เจียวไข่ เจียวใส่ไข่ก็ยังอร่อยเลยค่ะ ผักเป็ดญี่ปุ่น มานำเสนออีกครั้งเพราะว่า อยากให้ เอฟ ซี ของแม่มะลิซ้อนลองปลูกดูนะคะ สำหรับวิธีการบำรุงและดูแล ผักเป็ดญี่ปุ่นเป็นผักที่ชอบร่มลำไรไม่ชอบแดดจัดทั้งวัน การรดน้ำชอบน้ำค่ะ รดน้ำวันละหนึ่งครั้ง แล้วก็เป็นผักที่ชอบฝนมาก การให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยหมัก หรือปุ๋ยคอก สองสัปดาห์ต่อครั้ง ให้ครั้งละสองช้อนโต๊ะ ถ้ารากลอยหรือว่าดินในกระถางยุบก็ นำดินที่ปรุงปลูกผสมปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกมาโรย โคนต้น หากมีแมลงรบกวนนะคะ ก็ใช้น้ำหมักสมุนไพรไล่แมลง ใช้บ่อยๆ อัตราส่วนการใช้ สองช้อนโต๊ะ ต่อน้ำห้าลิตรนะคะ ฉีดพ่นใบ แมลงก็จะหนีไป ผักเป็ดญี่ปุ่นนี้มีอายุการเก็บกินที่สั้นแต่ไม่ตายง่าย ถ้าต้นยืดเราก็ตัดแต่งแล้วก็ปักชำใหม่ ก็เก็บกินได้ตลอดไปนะคะ ไม่ คือต้นจะไม่ตายถ้าเราหมั่นดูแล เก็บกินได้เป็นสิบสิบปีเลยค่ะ หมั่นตัดแต่งแล้วก็ปักชำใหม่ การรด น้ำหมักต่างๆ รดได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่มีอาจจะเป็นน้ำหมักปลา น้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วย น้ำหมักจุลินทรีย์จากผักผลไม้ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว แล้วก็ฮอร์โมนนมสดนี่สำคัญนะคะ จะทำให้ผักเป็ดญี่ปุ่นนี้กรอบอร่อยค่ะ ฮอร์โมนนมสด รดเจ็ดวันต่อหนึ่งครั้ง อัตราส่วนการใช้ สองช้อนโต๊ะต่อน้ำห้าลิตร รดน้ำหมักบ่อยๆหรือว่า โดนฝนมากๆเนี่ย ดินก็จะมีสภาพเป็นกรด เราก็มารดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ให้รดสามวันต่อครั้ง อัตราส่วนการรดก็คือ สองช้อนโต๊ะต่อน้ำห้าลิตรนะคะ ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช่วยตรึงไนโตรเจนในดิน เพิ่มไนโตรเจนให้กับพืช เร่งการเจริญเติบโตทำให้พืชแข็งแรงและโตเร็วเป็นสามเท่า เมื่อเราใช้รดราดทางดินก็จะทำให้รากของผักเป็ดญี่ปุ่นนี้แข็งแรงและอาหารอาหารได้ดี ช่วยย่อยธาตุอาหารและวัตถุอินทรีย์ในดิน เพื่อให้ผักเป็ดญี่ปุ่นดูดซึมไปใช้ได้อย่างง่ายดายค่ะ
เดี๋ยวหัวมันก็โขกตู้
ค่ะวันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ